สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเจอกันใน EP ที่ 14 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นพระแบบขายแบบล้มมวยกันเลยนะครับ องค์ละ 300 บาทครับ 300 บาททุกรายการนะครับ วันนี้ก็จะมีพระมาแบ่งปันพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่าน ประมาณ 60 รายการนะครับ รายการละ 300 บาทครับ ซื้อครบ 10 องค์นะครับ แถมให้อีก 1 องค์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจโทรสอบถาม 0826259511 นะครับ วันนี้ขายแบบล้มมวยกันเลยนะครับ องค์ละ 300 บาททุกรายการครับ รายการที่ 1 นะครับ เป็นชินราชใบเสมานะครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ นี่ครับ เลี่ยมเงินน่าจะเป็นเลี่ยมเงินโขทัยนะครับ องค์ละ 300 บาทครับ รายการที่ 1 นะครับ รายการที่ 2 ครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่บุญครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ หลังพระปิดตานะครับ มีจีวรและตะกรุด1เส้น ตะกรุด1ดอกและเกศานะครับ รายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 3 ครับ พระหูยานะครับ เนื้อชินเงินนะครับ เลี่ยมกรอบเลยนะครับ รายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 4 ครับ หลวงปู่ทวดครับ ปี 05 ครับ รายการที่ 4 นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ปี 05 ครับ 300 บาทนะครับ รายการที่ 4 รายการที่ 5 ครับ พระสมเด็จครับ รายการที่ 5 นะครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ รายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 6 นะครับ หลวงพ่อพรหมครับ พิมพ์หลังเตารีดนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์นะครับ รายการที่ 6 นะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ รายการละ 300 บาททุกรายการนะครับ รายการที่ 7 นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปางนะครับ เหรียญละครั้งนะครับ รายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 7 รายการที่ 8 นะครับ เหรียญ 25 ศตวรรษ เลี่ยมกรอบพร้อมแขวนคอได้เลยนะครับ รายการที่ 8 นะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ รายการที่ 8 นะครับ รายการที่ 9 นะครับ เป็นพระมเหศวรหลวงพ่อโบ้ยนะครับ เลี่ยมกรอบไม้โบราณนะครับ รายการที่ 9 นะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจโทรสอบถาม 0826259511 นะครับ ซื้อครบ 10 องค์แถม 1 องค์นะครับ รายการที่ 11 นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ มีผงตะไบทองนะครับ รายการที่ 11 ครับ รายการที่ 12 นะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ รายการที่12นะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ รายการที่12นะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ รายการที่13นะครับ เป็นวัดเกตชัยโยนะครับ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าธรรมชาตินะครับ รายการที่13นะครับ รายการที่14ครับ เหรียญหล่อวัดสุทัศน์ เหรียญหล่อวัดสุทัศน์นะครับ เหรียญละ300บาทครับ เหรียญหล่อวัดสุทัศน์นะครับ รายการที่14นะครับ รายการที่15นะครับ เหรียญพรหมสี่หน้านะครับ หลวงปู่ดูครับ วัดสแกครับ เหรียญพรหมสี่หน้านะครับ หลวงปู่ดูครับ รายการละ300บาทนะครับ อันนี้รายการที่14นะครับ เอ้ย15นะครับ ไม่ใช่14รายการที่15นะครับ รายการที่16นะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ขีปานะครับ วัดบางนมโคครับ รายการที่16ครับ รายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับ เหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ รายการที่17ครับ รายการที่18นะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ รายการที่18นะครับ กองพันโคราชนะครับ เนื้อทองแดงลมดำนะครับ รายการละ300บาทนะครับ รายการที่18นะครับ รายการที่19นะครับ เป็นเนื้อผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญนะครับ รายการที่18นะครับ เนื้อผงจินดามณีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับ 0826259511 นะครับ รายการที่20นะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นครับ รายการที่20นะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นครับ รายการละ300บาทนะครับ รายการที่21นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ รายการละ300บาทนะครับ รายการที่22นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ ออกวัดหนองหลวงนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ รายการที่22นะครับ รายการที่23นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับ รายการที่23นะครับ รายการที่24นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับรายการที่24ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ รายการที่24ครับ รายการละ300บาทนะครับรายการละ300บาท อันนี้รายการที่25นะครับยักษ์วัดละมุดนะครับจังหวัดอยุธยานะครับยักษ์วัดละมุดครับ รายการละ300บาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับ นี้เนื้อผงยาจินดามณีพิมพ์ลีลานะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ รายการที่26นะครับเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ รายการที่27นะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์แหวกม่านครับ พิมพ์หลวงพ่อกวยนะครับรายการที่27นะครับ รายการที่28นะครับเป็นพระชัยวัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนื้อสำริดนะครับพระชัยวัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พิมพ์รายการที่28นะครับ รายการที่29นะครับเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับรายการที่29นะครับ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับรายการที่29นะครับ รายการละ300บาทนะครับ รายการที่30ครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับรายการที่30นะครับเหรียญหลวงพ่อกันครับ รายการที่31นะครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับรายการที่31ครับ รายการละ300บาทนะครับ รายการที่32นะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับ ไม่ทราบที่นะครับเนื้อชินสนิมแดงองค์ละ300บาทครับรายการที่32นะครับ รายการที่33นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรล่างนะครับ รายการที่33นะครับเหรียญเจริญพรนะครับ รายการที่34นะครับ เหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับรายการที่34นะครับ รายการที่35นะครับเหรียญอาจารย์มั่นนะครับรายการที่35นะครับ เหรียญอาจารย์มั่นครับ รายการที่36นะครับ ท่ากระดานนะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ รายการที่36ครับ รายการที่37นะครับ พระปิดตาหลวงปู่หมุนนะครับ รายการที่37ครับ พระปิดตาหลวงปู่หมุนนะครับ รายการที่38นะครับ เหรียญพุทธปริตหลวงปู่ดุลนะครับ รายการที่38นะครับ รายการที่39นะครับ พระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะครับ หลังชฎานะครับ รายการที่39นะครับ รายการที่40นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ตัดปีกนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ รายการที่40ครับ รายการที่41นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ รายการที่41ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงครับ วัดบางกระพร้อมนะครับ รายการที่41ครับ รายการที่42นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ไม่พิมพ์เจดีนะครับ ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เจดีนะครับ รายการที่42ครับ รายการละ300บาทนะครับ รายการละ300บาท นี่เป็นพระรอดนะครับ กุวัดมหาวันนะครับ จังหวัดลำพูนครับ รายการที่43นะครับ รายการที่43นะครับ รายการที่44นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อลุ่งครับ หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กนะครับ รายการที่44ครับ รายการที่45นะครับ เป็นพระขุนแผนหลวงพ่อทิมนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ วัดมหาไร่นะครับ จังหวัดระยองครับ รายการที่45นะครับ เหรียญช้างมอบหลวงปู่ดุลนะครับ รายการที่45นะครับ เหรียญช้างมอบหลวงปู่ดุลครับ รายการที่46นะครับ เหรียญพ่อแก่นะครับ วัดพิเรนนะครับ ปี13นะครับ พิธีไหว้ครูนะครับ รายการที่46นะครับ รายการที่47นะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะนะครับ รายการที่47ครับ รูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ รายการที่47รายการที่48นะครับ เป็นเหรียญพ่อท่านเขียวนะครับ รายการที่48นะครับ ปี13ครับ รายการที่48นะครับ รายการละ300บาทนะครับ รายการละ300บาท ซื้อ10องค์แถม1องค์นะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีพิมพ์จัมโบ้2นะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ มีผงเกศานะครับ นี่ครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ พิมพ์จัมโบ้2นะครับ รุ่นนี้พิเศษมีเกศานะครับ รายการที่48นะครับ รายการที่49นะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยครับ รายการที่49นะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อฝาบาทนะครับ วัดโคสีตารามครับ รายการที่49นะครับ รายการที่50นะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ รายการที่50นะครับ รายการละ300บาทนะครับ รายการที่51นะครับ หน้ากากเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับ หน้ากากเสือหลวงพ่อเปิ่นครับ รายการที่51นะครับ รายการที่52นะครับ เหรียญพรหมสี่หน้านะครับ เหรียญนี้ไม่ทราบที่นะครับ พรหมสี่หน้านะครับ รายการที่51ครับ รายการที่52นะครับ เหรียญ25ศตวรรษนะครับ รายการที่52นะครับ รายการที่53นะครับ หลวงปู่หมุนนะครับ รายการที่53หลวงปู่หมุนครับ รายการที่53รายการที่54นะครับ เป็นหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ รายการที่54นะครับ รายการละ300บาทนะครับ รายการที่55นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ปี18ครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมปี18นะครับ รายการละ300บาทนะครับ รายการที่56นะครับ เป็นเหรียญเสด็จพ่อร5นะครับ รายการที่56นะครับ รายการที่57นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ รายการที่57นะครับ นี่ครับ รายการที่57นะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ โทร 0826259511 นะครับ รายการที่58นะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงครับ รุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ รายการที่58นะครับ รายการที่59นะครับ เหรียญหลวงปู่ขาวนะครับ วัดหลักสี่ครับ รายการที่59ครับ รายการที่60นะครับหลวงปู่บุญพิมพ์เสียนโล้นครับหลวงปู่บุญพิมพ์เสียนโล้นรายการที่60นะครับ รายการที่61นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อนายนะครับรูปหล่อหลวงพ่อนายนะครับรายการที่61นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อนายครับ รายการที่62นะครับ จอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รายการที่62นะครับ รายการที่63นะครับตะกรุดแร่บางไผ่นะครับรายการที่63ตะกรุดแร่บางไผ่ครับรายการที่63รายการที่64นะครับเหรียญปากน้ำประแสหลวงปู่ทิมนะครับ รายการที่64นะครับ รายการที่65นะครับเหรียญ25ศตวรรษครับรายการที่65นะครับ รายการที่65ครับ รายการที่66นะครับเหรียญหลวงพ่อเพชรรุ่นแรกจังหวัดพิจิตรนะครับวัดท่าหลวงนะครับ รายการที่67นะครับ รายการที่68นะครับเหรียญหลวงพ่อผ่านนะครับผ่านตลอดนะครับ รายการที่68นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจสอบถามโทร 0826259511 นะครับ รายการที่69นะครับ หลวงปู่ดูนะครับพรมสี่หน้าเนื้อผงนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับรายการที่69ครับ รายการละ300บาทนะครับรายการละ300บาทซื้อ10รายการแถม1รายการนะครับ แพะหลวงพ่ออ่ำนะครับวัดหนองกระบอกครับ แพะหลวงพ่ออ่ำครับ รายการที่50รายการที่60นะครับ แพะหลวงพ่ออ่ำครับ รายการที่61นะครับ รายการที่61เหรียญหลวงพ่อทรัพย์นะครับจังหวัดพิษณุโลกเหรียญหลวงพ่อพันนะครับจังหวัดพิษณุโลกครับ รายการที่61นะครับ รายการที่62นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะครับพิมพ์หัวไม้ขีดครับหลวงพ่อทบครับไม่ใช่หลวงพ่อเขียน หลวงพ่อทบครับ พิมพ์หัวไม้ขีด รายการที่62นะครับ รายการที่63นะครับเหรียญ ปกหลวงปู่ทิมนะครับ รายการที่63นะครับ ปกหลวงปู่ทิมนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจสอบถามโทร 0826259511 นะครับ หรือว่าแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับหรือว่าจะแอดเป็น @PRABAN9009 นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ